ลดน้ำหนักแล้วน้ำหนักขึ้น เพื่อนเรานะคะถามเข้ามาว่าครูน้ำคะหนูลดน้ำหนักอยู่แต่ทำไมหนูน้ำหนักขึ้นคะหนูผิดปกติอะไรหรือเปล่านะคะใครที่กำลังมีปัญหาลดน้ำหนักแล้วน้ำหนักขึ้นห้ามพลาดคลิปนี้นะคะใครก็ตามที่ลดน้ำหนักแล้วน้ำหนักขึ้นเนี่ยแต่ถ้าคุณมาพิจารณาว่าเฮ้ยการกินเราก็กินดีนะการออกกำลังกายก็ดีนะแล้วน้ำหนักมันขึ้นกว่าตอนที่ก่อนจะลดซะอีกเนี่ยนะคะอันดับแรกอย่างที่คุณน้ำเคยบอกไปในหลายๆคลิปนะคะว่าอย่าไปวัดผลสำเร็จของการลดไขมันของการลดหุ่นที่น้ำหนักหรือว่า ตัวเลขบนตาชั่งเพราะตัวเลขบนตาชั่งมันไม่ได้เป็นการการันตีว่านั่นคือวิธีที่เห็นผลนะคะสิ่งที่จะทำให้คุณวัดผลแล้วบอกคุณได้ว่าคุณมาถูกทางหรือเปล่าหนึ่งคือกระจกค่ะแล้วก็สายวัดค่ะให้เราใช้สายวัดเนี่ยวัดเอวของคุณเลย before ก่อนที่เราจะไปลดน้ำหนักหรือว่าเสื้อผ้าคุณนั่นแหละมันจะเป็นตัววัดที่ดีมากๆนะคะส่วนใหญ่ที่เกิดปัญหาน้ำหนักขึ้นเนี่ยจะไม่ใช่คนที่ตัวใหญ่ๆแล้วมาลดน้ำหนักคนที่ตัวใหญ่เขาจะมีปริมาณของไขมันที่ค่อนข้างเยอะใช่ไหมเพียงแค่เขาเริ่มตัดหวานได้นะแล้วก็ได้ออกกำลังกายแค่เดินนิดหน่อยเนี่ยน้ำหนักเขาลงเร็วมากนะคะจะต่างกันกับคนที่เขาตัวไม่ได้ใหญ่มากคือไม่ได้อ้วนมากอะแล้วไปออกกำลังกายเช่นการเล่น weight training อะไรแบบนี้แล้วก็เพิ่มโปรตีนแล้วส่วนใหญ่จะมีปัญหาน้ำหนักขึ้นนะคะเพราะอะไรเพราะนี่ปริมาณที่คุณน้ำเคยพูดไปก็คือไขมันกับโปรตีนเนี่ยขนาดดูต่างกันมากนะคะแต่น้ำหนักเนี่ยมันเท่ากันนะไขมัน1กิโลใหญ่บึบบับแต่กล้ามเนื้อ1กิโลเล็กนิดเดียวนะคะดังนั้นถ้าใครก็ตามที่ไม่ได้ตัวอ้วนมากแล้วคุณเล่น weight training เพิ่มโปรตีนอะไรแบบนี้นะคะแล้วน้ำหนักขึ้นเป็นเรื่องที่ปกติถ้าคุณวัดผลจากกระจกหรือสายวัดแล้วว่าเฮ้ยเอวมันยังเท่าเดิมหรืออาจจะเล็กกว่าเดิมอันนี้คือวิธีที่ถูกต้องแล้วนะคะคือเราได้ลดไขมันแล้วก็เพิ่มกล้ามเนื้อน้ำหนักจะขึ้นก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดแปลกอะไรส่วนใครก็ตามที่ออกกำลังกายกินโปรตีนใช่ไหมคะแล้วน้ำหนักขึ้นด้วยแถมรอบเอวเนี่ยหนาขึ้นอีกอันนั้นน่าจะมี something wrong นะคะคุณอาจจะกินหวานเยอะเกินไปหรือกินเยอะกว่าที่ร่างกายได้ใช้หรือว่าออกกำลังกายน้อยกว่าพลังงานที่รับเข้ามานั่นเองดังนั้นก็ให้ไปลองปรับของเรื่องการกินก่อนกินให้ถูกสัดส่วนเนาะแล้วก็ออกกำลังกายให้ได้อย่างสม่ำเสมอยังไม่ต้องไปกังวลเรื่องของตัวเลขบนตาชั่งซะด้วยซ้ำนะคะคือบางทีเนี่ยมันก็เป็นที่หนึ่งคุณอาจจะท้องผูกก็ได้นะอาหารที่กินเข้าไปมันยังไม่ได้ออกมาเราไม่ขับถ่ายเลย3 วันไปแล้วแล้วทำให้น้ำหนักขึ้นได้เหมือนกันนะคะดังนั้นเนี่ยไม่ต้องไปเชื่อเลขบนตาชั่งมากนะเอาสายวัดดีกว่าเป็นหลักนะคะแล้วก็พยายาม control วินัยของเราให้ทำได้ทุกวันอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ดูแลเรื่องของการกินอาหารไม่นานทุกคนคือมันอาจจะขึ้นลงขึ้นลงบ้างเดี๋ยวคุณน้ำแชร์กราฟของคุณน้ำให้ดูนะคะตัวอย่างที่แบบชัดเจนมากเมื่อก่อนไม่เคยเก็บสถิติแบบนี้นะคะก็รู้ว่ามันเป็นวัฏจักรเนี่ยคือช่วงปกติคือช่วงที่ไม่ได้เป็นประจำเดือนน้ำหนักก็ขึ้นลงขึ้นลงคือตอนเช้าเนี่ยจะเบาสุดแล้วหลังจากที่เราเข้าห้องน้ำหลังออกกำลังกายอาบน้ำเสร็จมาชั่งเนี่ยน้ำหนักตัวจะค่อนข้างน้อยที่สุดของวันนะคะแต่หลังจากที่เราได้กินมื้ออาหารไปเนี่ยช่วงก่อนนอนเนี่ยก็คือจะขึ้นมาประมาณ1กิโลอ่ะหรือว่าโลกว่า ตอนเช้ามันก็จะลงมาเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งมันขึ้นลงแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ แล้วช่วงที่พีคสุดๆก็คือช่วงที่เป็นประจำเดือนค่ะ ถ้าช่วงไหนคุณน้ำเป็นประจำเดือนเนี่ยโอ้โหมันจะแบบมีความอยากกินอย่างที่เคยทำคลิปไปถูกปะคะมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนด้วย และถ้าหากว่าเราไม่เข้าใจแบบนี้ค่ะ ก็ทำให้เราหลุดกินได้มากขึ้น ยิ่งเครียดยิ่งกินเข้าไปอีกนะคะ ก็ช่วงหนึ่งคุณน้ำก็มีภาวะเครียดด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ทำให้น้ำหนักดีดขึ้นไปนี่ค่ะ 60 มี 61 ด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนั้นไม่ได้ชั่งน้ำหนักเพราะว่าหน่อย <laughs> แต่อย่างที่บอกเนี่ยคือเหตุผลที่พูดเลยว่าอย่าไปดูตาชั่งบ่อย เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเครียดนะคะ แต่อันนั้นนะคืออยากเก็บสถิติไว้เพื่อที่จะเอามาให้ทุกคนได้ดู เพราะว่าคุณน้ำรู้ว่าทุกคนจะไม่เชื่อถ้ายังไม่ได้เห็นหลักฐานเห็นปะแล้วทีเนี้ยพอคุณน้ำก็เรียนรู้แล้วทำความเข้าใจว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องปกติอะไรแบบเนี้ยหลังจากช่วงที่เป็นประจำเดือนหายเห็นไหมคะมันก็ค่อยๆกลับมาที่เดิม ผู้หญิงอะมันจะลดน้ำหนักยากมาก จริงๆเพราะว่าเราจะมีความไม่ปกติของฮอร์โมนในช่วงที่เป็นรอบเดือนสำหรับบางคนอาจจะไม่เป็นนะคะ แต่ส่วนใหญ่เป็นคุณน้ำก็เป็นหนึ่งในนั้น 80% จะอยากกินช่วงก่อนเป็นรอบเดือน แล้วก็ทำให้เรากินไม่หยุดนะคะ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยเราเนี่ยรู้นิสัยของตัวเอง เราก็เลยจัดการวางแผนระบบระเบียบในการกินของเราเนี่ยไปตามดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ คุณน้ำอธิบายเอาไว้แล้วเนาะว่าวิธีแก้สำหรับคนที่ควบคุมการกินไม่ได้ทำยังไงให้เราแบบสามารถที่จะ control ตัวเองได้นะคะ ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้ หลังจากที่หายเป็นประจำเดือนเห็นไหมคะ มันก็กลับมาเป็นแบบเนี้ยค่ะ หุ่นก็ยังเป็นแบบเนี้ยหุ่นช่วงเป็นประจำเดือนบึ้บบับมากๆนะคะ แล้วก็น้ำหนักตัวสูงมากๆทำให้เครียดมากๆนะคะ แต่พอเราเข้าใจว่ามันเป็นวงจรแบบนี้ของมนุษย์ผู้หญิง เราก็จะ get ตัวเองมากขึ้น แล้วก็เบาไม่ต้องเครียดมากนะคะ เราก็แค่มีหน้าที่ออกกำลังกายทุกวันทุกวันเรื่อยๆ พอมันเป็นช่วงปกติเราก็สามารถกลับมาเป็นปกติได้ น้ำหนักก็ลงกว่าช่วงแรกที่คุณน้ำชั่งอีกเห็นไหมดังนั้นเนาะไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องน้ำหนักขึ้นหรือว่าน้ำหนักลง ให้เราเนี่ยวัดผลจากสายวัดแทนนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าที่เราใส่รูปร่างเวลาเราส่องกระจกมันโอเคหรือเปล่าถ้ามันแบบ perfect แล้วหุ่นดีแล้ว แม้ว่าน้ำหนักจะขึ้นปล่อยมันค่ะไม่ใช่ปัญหาไปหาเสื้อผ้าสวยๆใส่ดีกว่านะคะ เพื่อให้ได้เห็นทรวดทรงที่เอ้ยแม้ว่าน้ำหนักจะขึ้นแต่ว่า shape ฉันแบบ perfect ขึ้นนะซะอะไรอย่างเงี้ยดีกว่านะคะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณน้ำก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้สาวๆที่มีความกังวลเรื่องของน้ำหนักที่ขึ้น แต่ถ้ารูปร่างคุณกระชับขึ้นเอวคุณเล็กลง นั้นถือว่ามาถูกทางแล้วนะคะ แต่ใครก็ตามที่ขึ้น แล้วก็เอวใหญ่ด้วยเอวหนาด้วยเนี่ยน่าจะมีบางอย่างผิดพลาดอย่างที่คุณน้ำได้บอกไปนะคะ ก็ไปลองปรับสัดส่วนเรื่องของการกินการออกกำลังกายให้เหมาะสมนะคะ แล้วก็การพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำมากๆแบบนี้นะคะทำชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ที่สำคัญคือความสงบสุขทางใจเนี่ยอันนี้สำคัญมาก เพราะถ้าหากว่า คุณเครียดตลอดเวลาเนี่ยต่อให้คุณออกกำลังกายหรือกินอาหารดีแค่ไหนนะคะ แต่ว่าไอ้ความเครียดที่มันอยู่ในตัวคุณเนี่ยแหละ มันจะเป็นตัวก่อโรคต่างๆได้มากมายเลยนะเพราะว่าให้จัดการกับความเครียดที่อยู่ในสมองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยหรือแค่ตัวเลขบนตาชั่งขึ้นก็เอาไปเครียดแบบโหมากมายแล้ว จนลืมดูไปว่าเฮ้ยจริงๆมันเห็นผลนะ คือไปวัดผลผิดที่นะคะ ก็สามารถทำให้เราเครียดได้เนาะดังนั้นเนี่ยเราอย่าลืมคีย์สำคัญนะคะ ที่เรามาออกกำลังกายเพื่อที่ต้องการให้เราได้ใช้ชีวิตที่มีคุณภาพใช่ไหมเราแค่เรียนรู้ร่างกายของตัวเองทำความเข้าใจมันหาความรู้เพิ่มแบบนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามคุณนั้นเนี่ยกดติดตามไว้ได้เลย คุณนั้นก็จะมาแชร์มาแบ่งปันไอเดียแบบนี้นะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณน้ำพูดมาทั้งหมด คุณน้ำผ่านมาแล้วนะคะ เลยมีความเข้าใจแล้วก็อยากจะบอกต่อให้กับเพื่อนๆทุกคน จะได้คีปวินัยของเรานะคะ เพื่อเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้นะคะ ด้วยการมีสุขภาพที่ดีขึ้น รูปร่างหุ่นที่ดีมันเป็นของแถมที่ตามมาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพอเรามีความเข้าใจร่างกายเราหรือว่ากระบวนการต่างๆเนี่ยเราจะปล่อยวางได้มากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นได้นั่นเองค่ะ ใครที่มีคำถามอื่นเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์สอบถามเอาไว้ได้เลย คุณน้ำก็จะมาทำคลิปดีๆแบบนี้เอาไว้ให้อีกนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องแล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกการ support มากๆเลยนะคะ เรามามีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็มีจิตใจที่เบิกบานไปด้วยกันค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะทุกคน